สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลนะครับ 5 พฤติกรรมควรหลีกเลี่ยงช่วงโควิด -19 ลดภูมิคุ้มกันโดยไม่รู้ตัว ต้องบอกก่อนเลยว่าในช่วงไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ ระบาดเนี่ย สิ่งที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากการติดเชื้อมากที่สุดคือการรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ รวมทั้งรักษาภูมิคุ้มกันโรคตัวเองให้ทำงานได้ดี เพื่อปกป้องตัวเราเองจากการติดเชื้อโรคต่างๆนะครับ แต่ก็นะครับ มีสาเหตุที่ทำให้ภูมิต้านทานโรคของเราลดลงได้ ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านั้น ไม่ใช่แค่เฉพาะในช่วงนี้ แต่ควรหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับ 1. เครียด หากมีอาการเครียดนะครับ อวัยวะหลายส่วนในร่างกายก็จะเริ่มทำงานผิดปกติ รวมไปถึงภูมิคุ้มกันโรคที่มีประสิทธิภาพในการทำงานลดลงไปด้วย 2. พักผ่อนไม่เพียงพอ การพักผ่อนไม่เพียงพอครับ ก็ส่งผลให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้ไม่ดีดังเช่นเดิมนะครับ นอกจากภูมิคุ้มกันโรคแล้ว การพักผ่อนไม่เพียงพอก็ยังเป็นสาเหตุของอีกหลายโรคนะครับ เช่น โรคหัวใจ หลอดเลือด ความดันโลหิตปกติ อ้วน และซึมเศร้า เป็นต้น 3. บริโภคน้ำตาลมากเกินไป คนที่ชอบกินน้ำตาล กินหวานจัดบ่อยๆ จะทำให้ระบบสมดุลและธาตุในร่างกายเสียนะครับ ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลง ทำให้ติดเชื้อง่ายและเจ็บป่วยง่ายด้วย 4. ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากครับ มีความสัมพันธ์กับการติดเชื้อในร่างกายได้ง่าย เรียกว่าเป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องจากแอลกอฮอล์ ซึ่งจะส่งผลเสียนะครับ ต่ออย่างต่อเนื่อง ไปยังความเจ็บป่วยอื่นๆนะครับ เช่นโรคตับ อาการภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันตัวเอง โรคปอดบวม วัณโรค ภาวะโลหิตเป็นพิษนะครับ เยื่อบุช่องท้องอักเสบในปอด ผิวหนังอักเสบ รวมไปถึงเยื่อหุ้มสมองอักเสบ 5. สารอาหารวิตามินไม่เพียงพอ วิตามินนะครับที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคก็คือวิตามินซี หากร่างกายของเราได้รับวิตามินซีไม่เพียงพอจะส่งผลต่อการทำงานของภูมิคุ้มกันโรคที่น้อยลง โดยร่างกายต้องการวิตามินซีอย่างน้อยวันละ 1,000 มิลลิกรัม ถึงจะเพียงพอนะครับ ดังนั้นเราจึงควรรับประทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีให้เพียงพอในแต่ละวันด้วย โดยวิตามินครับสามารถพบได้ในดอกกระหล่ำ ขึ้นฉ่าย ต้นหอม ถั่วลันเตา ผักโขม ผักคะน้า ผักชี ผักบุ้ง มะรุม ในส่วนผลไม้ที่จะพบได้ในเชอร์รี่ ส้มต่างๆ มะนาว ฝรั่ง มะขามป้อม มะขามเทศ มะละกอ ส้ม โอ และสตรอเบอรี่ เป็นต้น นอกจากวิตามินซีแล้วร่างกายยังต้องการวิตามินดีและสังกะสีในการพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันโรคให้แข็งแรงอีกด้วย วิตามินดีพบได้ในปลาที่มีไขมันสูง เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาทู ปลาซาดีน ไข่ และนมที่มีการเติมวิตามินดีครับ รวมถึงแสงแดดในตอนเช้าด้วย ส่วนสังกะสีสามารถพบได้ในอาหารทะเล หอยนางรม ตับ เห็ด ผักคะน้า ดอกไม้ฝรั่ง ผักกาด มันฝรั่ง ถั่ว ธัญพืช และไข่ วิธีสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะครับ 1. ลดความตึงเครียดด้วยการหากิจกรรมที่ผ่อนคลายจิตใจทำอยู่เรื่อยๆ พูดคุยปรึกษากับเพื่อน คนในครอบครัว คนรัก 2. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละคืน นอนไม่ต่ำกว่าวันละ 6 ชั่วโมง 3. ลดการบริโภคน้ำตาลให้น้อยลง 4. ลดการดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลง ไม่ดื่มมากหรือบ่อยจนเกินไป 5. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเฉพาะสารอาหารประเภทวิตามินต้องกินให้หลากหลาย โดยเฉพาะวิตามินซี 6. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันหรือ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ครั้งละไม่ต่ำกว่า 30 นาที ยังไงก็ลองนำวิธีการไปลองใช้ดูนะครับ มีข้อมูลที่ชมพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด การอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางเรา